สามทุ่มเต็มคาราเบลครับ สุดยอดจริงๆมีทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห วันนี้วันนี้นี่ด้านพูดกับเป็นเบ้าฝรั่งพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ <laughs> มาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปยิ้มไปเปื่อยครับนี่ครับ <laughs> โอ้นะเมืองไทยเมืองแห่งความสุขที่แท้จริงครับ ผู้คนก็หลั่งไหลมาครับนี่ครับ โอ้โหเป็นภาพบรรยากาศ ที่ ชื่นอกชื่นใจไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาพูดเนาะ <laughs> นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศเห็นแล้วก็โอ้โหมีความสุขนะครับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเสียงเพลงก็ดัง <laughs> เสียงเพลงก็ดังโอ้โห วันนี้เต็มอัญญะเต็มอัญญะนี่ครับ คนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆครับทุกคนนี่ครับตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครับตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครับนี่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนี่ครับตอนนี้ก็เป็นสาวมวยครับนี่เสือทรงสางครับนี่ครับ โอ้โห รอบสามทุ่มคนก็เต็มครับมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสครับนี่พี่น้อง น้องนี่ครับ บ่าวนัทก็ไม่เคยมาในช่วงสามทุ่มนะครับนี่ สามทุ่มนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะจริงๆครับทุกคน มาถ่ายรูปนะครับฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ครับขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาทุกคนมาเบิ่งมาส้มในช่วงสามทุ่มครับเพราะว่าไม่เคยมาเนาะ อยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับไป เราเข้าไปลุยกันว่าด้านในจะมีคนบอ ด้านในจะมีคนบอในรอบสามทุ่มนี้ครับ งานนี้ก็จัดถึงวันที่หก มกราคมสองห้าหกเก้าเนาะ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่ครับสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดฮอดวันที่หกมกราครับนี่ด้านหน้าก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถือกล้องน้อย ถือกล้องน้อยแบบของโบนัสแต่คลิปนี้ใช้มือถือในการถ่ายทำคลิปนี้นี่ครับ คลิปก่อนก็ได้พายางมาจากพูนมาจากเอ่อแถวสยามสแควร์ครับ ไป เราเลี้ยวขวานะครับ ตรงหน้านี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเป็นสาวหมวยป้าพี่น้องนี่ครับรอบสามทุ่มคนก็เต็มนะครับสามทุ่มก็เต็มครับป้าสามทุ่มคนก็หลายนี่ โอ้โห อะไรกันนี่การท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสามทุ่มแล้วคนก็ยังเยอะเนาะ ไม่ยอมกลับบ้านกันเลยนะครับ <laughs> ไม่ยอมกลับบ้านกันเลยสามทุ่มแล้วก็เต็มคาราเบลนะครับ มาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสนะครับนี่ครับคริสต์มาสนี่พี่น้องงามงามครับนี่ครับสูงสูงครับ โอ้โหนี่ ด้านนี้เต็มเต็มนะครับ ด้านนี้เต็มเต็มครับทุกคนครับป้าดนี่ครับ โอ้โหด้านในคนเยอะจริงๆนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านในนี้เต็มคาราเบลด้านในเต็มคาราเบลนะครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆนึกว่าจะไม่มีคนมาเที่ยวในรอบสามทุ่มครับ มาเดี๋ยวต่อไปจะขอพาเดินเข้าไปเนาะแต่ตอนนี้เสียงเพลงดังซะเหลือเกินตอนนี้เพลงดังซะเหลือเกิน <laughs> sorry sorry ครับปะเราเข้าไปเที่ยวไปชมกันนะครับพี่น้อง ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โห แต่มาครั้งใดก็ไม่มี snow ไม่มีหิมะแต่เพลงเสียงดังซะเหลือเกินเพลงตุ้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 ง <laughs> เดี๋ยวก็จะขอนำเพลงมากบนะครับขอนำเพลงมาประกอบ วัดเราเดินเข้าไปเดินเข้าไปครับทุกคนครับ โอ้โหรอบสามทุ่มเต็มคาราเบลครับ สุดยอดจริงๆมีทั้งคนไทยคนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห วันนี้วันนี้นี่ด้านนู้นจะเป็นบ่าวฝรั่งพี่น้องเอ้ยครับนี่ครับ มาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปยิ้มไปเปยครับนี่ครับ <laughs> โอ้เนาะเมืองไทยเมืองแห่งความสุขที่แท้จริงครับ ผู้คนก็หลั่งไหลมาครับนี่ครับ โอ้โหเป็นภาพบรรยากาศ ที่ ชื่นอกชื่นใจไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาพูดเนาะ <laughs> นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศเห็นแล้วก็โอ้โหมีความสุขนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเสียงเพลงก็ดัง <laughs> เสียงเพลงก็ดังโอ้โห วันนี้เต็มอันเนี้ยเต็มอันเนี้ยครับเดี๋ยวเราไปถึงตรงป้ายเนาะแล้วค่อยเดินกลับคืนครับ ครับเพลงก็ดังโอ้น้องพี่น้อง เพลงก็ดังเพลงก็ดังไป เดินต่อไป
ในขณะที่เรามาเดินเที่ยวพ่อกำลัง รออยู่
อยากให้
รถ
ทุกคนมาเห็นจริงๆนะครับถ้าใครยังถ้าใครยังไม่เคยมาเนาะก็ต้องขอเชิญเด้อให้รีบมาครับให้รีบมามาดูบรรยากาศ ในช่วง high season ของเมืองไทยนะครับ ครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ก็ต้องชู มือถือขึ้นสูงเพราะว่าคนเยอะ คนเยอะครับนี่ครับ สามทุ่มสามทุ่ม สามทุ่มสิบนาทีตอนนี้สามทุ่มสิบนาที แต่คนก็ยังไม่กลับนะครับพี่น้องสามทุ่มแล้วก็ไม่กลับกันนะครับ ยิ่งมาเพิ่มยิ่งมาตื่มเนาะโอ้โห อะไรกันนี่การท่องเที่ยวของเมืองไทยครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ก็เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปนะครับนี่ครับ เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปครับนี่ครับ โอ้โห อยากให้ทุกคนมาเห็นจริงๆนะครับ ไปเราเดินต่อเดินต่อ นี่ อันนี้ก็ขายปัดซาดครับ ขายปัดซาด นะครับ Baby Love Tea ครับนี่ครับ ด้านพูนก็จะเป็นเวทีเป็นเวทีดนตรี ด้านพูนก็จะเป็นร้านอาหารครับ เป็น Bangkok Street Food ด้านนอกจะเป็น Bangkok Street Food นะครับ ต้องอ่านว่าแบงบางเนาะ แบงหรือแบงบาง Bangkok Street Food ครับ โอ้โห นี่ Wish and Go นี่ครับ Wish and Go Hot Toy ด้านนี้นะครับ ไปเราเดินต่อเดินต่อ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆ โอ้ยเนาะสองทุ่มโอ้สามทุ่มแล้วก็ยังเต็มยังเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับสามทุ่มครับสามทุ่มสิบนาที นี่ครับ ไม่ยอมกลับกันเลยเนาะ เหมือนคนถ่ายคลิปครับ คนถ่ายคลิปก็ไม่ยอมกลับครับ เอา เราเดินไปถึง ด้านหน้าเนาะแล้วค่อยขึ้นไปบนสกายวอล์กแล้วก็เดินไปที่ บี ที เอส ชิดลมครับ ครับ ตอนนี้กา ต้องเดินเบียดเสียดกันตอนนี้ต้องเดินเบียดเสียดเพราะว่าคนเยอะเหลือเกิน โอ้ยเนาะมีเสียงเพลงมีเสียงเพลง โอ้โหแล้วใครจะเชื่อครับสามทุ่มครับ ไม่ยอมกลับกันเลยครับครับพี่น้อง อืมประเทศไทยทำอะไรก็ปังทำอะไรก็ยิ่งใหญ่ครับ นะครับ ต้องไหลไปตอนนี้ต้องไหลไปต้องไหลไปปานงานสงกรานต์นะครับ ช่วงสงกรานต์ตรงนี้คนก็หลายครับ คนก็มาหลักหมื่นหลักแสนครับช่วงสงกรานต์ ในช่วงเขาดาวน์นี่ก็แตกอย่างแน่นอนด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ครับด้านนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ครับครับสีเขียวครับ เป็นไดโนเสาร์สีเขียว นี่บ่าวฝรั่งก็มาครับ โอ้โหพี่น้องเลย ครับ ตรงหน้านี้เต็มเต็มครับนี่ครับ
Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding.
เหลือเชื่อเหลือ
Now bring us some figgy pudding
เชื่อ จริงๆครับสามทุ่มจะครึ่งแล้วสามทุ่มครึ่งแล้ว
and bring it out here. The tidings we bring
ไม่มีใคร กลับกันเลย ไม่ยอมกลับเนาะ
to you and your kin.
โอ้เออทุก
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
คนที่จังหวัดโพ สูงสูง ต้นคริสต์มาส คริสต์มาสเนาะคริสต์มาส
We all like figgy pudding. We all like figgy pudding.
ต้อง ต่อกันไปต้องไหลไปไหล
We all like figgy pudding.
ไป
So bring it out here. The tidings we bring
โอ้โหคน เยอะจริงๆเยอะจริงๆ
to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
โอ้ ครับ
We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here.
โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะครับ
The tidings we bring
เสียงเพลงก็ดัง คนก็หลายเสียงเพลงก็ดังคนก็หลาย
to you and your kin.
<laughs> โอ้ยหนอ
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
อย่ามีปัญหาเด้อเรื่อง ลิขสิทธิ์นะครับเสียงเพลงนะครับนี่
We wish you a Merry Christmas.
ต้นคริสต์มาสนะครับพี่น้อง
We wish you a Merry Christmas.
โอ้โห The Magical Star นะครับ The Magical Star นะครับ
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ในช่วงสามทุ่มจะครึ่งตอนนี้สามทุ่มจะครึ่งก็ยังเต็มไปด้วย
The tidings we bring to you and your kin.
นักท่องเที่ยวครับมาถ่ายรูปในยามค่ำคืนนะครับนี่ครับพี่น้อง
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
หันซ้าย หันขวาก็เต็ มครับหันซ้ายหันขวาก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับปะเสียงเพลงดังขึ้นดังขึ้นเราก็ถอยเราก็ถอยตอนนี้เสียงเพลงดังขึ้นเราก็ถอยนี่ครับ บางคนก็มาถ่ายรูปนะครับโอ้โห เปิดเพลงดังซะเหลือเกินเปิดเพลงดังซะเหลือเกิน
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring
โอ้โห เปิดเพลงดังซะเหลือเกินเนาะ
to you and your kin.
นี่ครับทุกคน
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
มุมนี้ก็ น่ามายืนถ่ายรูปครับมุมนี้นะครับโอ้โห นี่ครับ นักท่องเที่ยวไม่
Now bring us some figgy pudding.
ยอมกลับไม่ยอมกลับอย่างเต็มครับ
Now bring us some figgy pudding.
โอเคเนาะเดี๋ยวต่อไปจะขอพาเดินขึ้นไปบน
Now bring us some figgy pudding
สกายวอล์กแล้วก็จะไปเก่าลาทุกคน
and bring it out here.
ตรง หน้าบี ที เอสชิดลมนะครับ
The tidings we bring
นี่ครับ
to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ไม่ยอมกลับกันเนาะนี่ เพิ่นก็มาถ่ายคลิปครับนี่ ครับเป็นสาวต่างชาติครับนี่ครับเป็น สาวต่างชาติมาถ่ายคลิป
We all like figgy pudding. We all like figgy pudding.
เมืองไทยนี้โอ้โห นี่ครับ
We all like figgy pudding.
ด้านนี้ก็มาถ่ายคลิปครับนี่เป็นสาวต่างชาติครับนี่ครับ
So bring it out here.
เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์
The tidings we bring to you and your kin.
ครีเอเตอร์ เมืองไทยครับ ไป เข้า ขึ้นไปบนสกายวอล์ก
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
เพลงดังซะเหลือ เกินเพลงดังซะเหลือเกิน
We won't go until we get some.
เหลือเชื่อเนาะเหลือ เชื่อ
We won't go until we get some.
สามทุ่มครึ่งแล้วคนก็หลายครับคนก็
We won't go until we get some.
ยังแห่มาไม่ยอมกลับกันเลย
So bring some out here.
ครับ นี่
The tidings we bring
ฮ่องกงดิส นีย์แล นด์นี่ครับในยามค่ำคืนนะครับ
to you and your kin.
ไป
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
เรา กลับกันดีกว่า เดี๋ยวแบตหมด เดี๋ยวแบตหมดนะครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you A Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to
ที่แรกว่าจะ
you and your kin.
พาทุกคนไปเดินจากนานาไป
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
อโศก ครับ ตอน สาม ทุ่มจะครึ่งนี้เรา จะกล้าเดินหรือเปล่าเนาะเพราะว่าญาตินานาก็ <laughs> เนาะพี่น้อง <laughs> ญาตินานาก็เป็นญาติของนักท่องเที่ยว ตะวันออกกลางนะครับ ถ้าเราไปเดินถ่ายคลิปคนเดียว ก็คงไม่เป็นอะไรเพราะว่าเมืองไทยปลอดภัยครับ นี่ครับสามทุ่มแล้ว ตรงหน้าก็เต็มครับ มา บนท้องถนนก็เต็มไปด้วยรถยนต์ครับนี่ครับ ก็คับข้าง คับข้างเบียดเสียดครับ ไป เราขึ้นไปชมภาพมุมสูงด้านนี้ก่อนแล้วค่อยไปทางชิดลม โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้คนก็หลายครับนี่พี่น้องนี่ครับ นี่ ด้านหน้าห้างคนก็หลายครับ ช่วงสามทุ่มครึ่งครับ นี่ครับ โอ้ ช็อป iPhone ก็ยังเต็มเนาะนี่ครับ มาซื้อมือถือในยามค่ำคืนเนาะ นี่ครับพี่น้อง เป็นมุมถ่ายรูปนะครับทุกคน มุมนี้ถ้าใครจะมาตามรอยก็ขอเชิญ นี่ครับมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสนะครับสวยสวย โอ้โห ด้านล่างคนยังเต็มครับนะครับ ด้านในคนก็ยังหลาย ไม่มีทีท่าว่า จะกลับกันเลยนะครับ โอ้ไป เราเดินต่อไปกัน สุดจะเหลือเชื่อสุดจะเหลือเชื่อประเทศไทย ทำอะไรก็ปังทำอะไรก็คึกคักทำอะไรก็ยิ่งใหญ่ แบบนี้แล้วใคร จะกล้ามาแข่งกับไทยเนาะเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับพี่น้องยางเต็มบนสกายวอล์กนี่ครับนี่ครับ มาจากสยามพารากอนแล้วก็จะไปทาง บี ที เอส ชิดลมนะครับ ตอนนี้ สองข้างทางก็ตกแต่งไฟครับ ตกแต่งไฟ เข้าสู่ซีซั่นคริสต์มาสนะครับ นี่ ด้านศาลท้าวมหาพรหมคนก็หลายครับก็ยังมากราบไหว้ขอพรเนาะ สามทุ่มครึ่งแล้วก็มาครับโอ้โหทุกคนนี่ครับ นี่ครับ สามทุ่มครึ่งแล้วก็ยังมาขอพรกันเนาะนี่ครับ อยู่ด้านหน้าเอราวัณแบงคอกนะครับ นี่ครับ มาขอพร จากท้าวมหาพรหมนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่ม ยี่สิบห้านาที คนก็ยังเยอะนะครับ สี่แยกราชประสงค์ โอ้โห เหลือเชื่อ บ่าวนัทก็ไม่ได้มาในห้วงนี้เนาะในห้วงรอบสามทุ่มนี่ครับเพราะมาก็เคยอยู่แค่ทุ่มครึ่งแล้วก็กลับห้องเลยนะครับแต่วันนี้ก็ อยากจะมาอัปเดตมาเบิกว่า ช่วงสามทุ่มจะมีคนบอนะครับแต่มาแล้วก็โอ้โห ยังคึกคักเหมือนช่วงทุ่มสองทุ่มนะครับนี่ด้านนี้ก็ตกแต่งไฟออกโทนสีเงินเงินครับด้านนี้ ด้านซ้ายก็เป็นโรงแรม อินเตอร์คอนติเนนตัล ตกแต่ง ตกแต่งไฟเป็นโทนสีทองด้านขวาโทนสีเงินด้านซ้ายโทนสีทองนะครับ นี่ตรงหน้าก็เป็นสกายวอล์ก ที่ไฮโซหรูหราเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางบิ๊กซี่ครับนี่ครับไปทางบิ๊กซี่ไปทาง เอ่อเกสรวิลเลจนะครับ ประตูน้ำนะครับ นี่ครับ เริ่มมามาบเริ่มมามาบ นี่พี่น้อง นี่ มุมนี้ถ้าใครมาตามรอยห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสครับนี่ครับ ดันเตอร์ก็ตกแต่งไฟมีกวางนี่ครับงามงามครับโอ้โห นี่ครับ มาแล้วอดใจไม่ไหวอย่างแน่นอนต้องนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปอย่างแน่นอนนะครับ นี่ตรงหน้าก็เป็นนักท่องเที่ยวครับ เดินมาก็ใช่เดินไปก็ใช่ครับโอ้โห อะไรกันนี่ประเทศไทยนี่ครับ โอ้โห เสียงก็ดัง <laughs> เสียงก็ดังเออเอิงคนก็หลายรถก็หลายนี่ครับ คลิปนี้ไม่ขอเลี้ยวขวาเพราะว่าเพลงดังนี่ครับนี่ด้านนี้ก็เป็นอุโมงค์เนาะเป็นอุโมงค์ตัวนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับแต่ก็ไม่ขอเข้าไปเพราะว่าเพลงเสียงดัง <laughs> เราเดินกลับกันดีกว่า ไม่มีทีท่าว่าจะกลับกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอแวะด้านโทนสีทองก่อน นี่ ด้านนี้เป็นโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลเป็นโทนสีทองครับทุกคนครับมีผีเสื้อหรือว่าแม่กระเบอร์หรือว่าผีเสื้อครับ นี่ครับอินเตอร์คอนติเนนตัลก็สวยงามเป็นโทนสีทองครับ โอ้โหนี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเนาะนี่ครับเข้าไปที่โรงแรมนะครับ อินเตอร์คอนติเนนตัล เห็นแล้วเราก็มีความสุขครับนี่ครับ มาถ่ายรูปในยามค่ำคืนกันนะครับ ไปะ บัดนี้ขอตัวกลับห้องนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ดึก จะพาเดินแถวนานาแต่ตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้ว สงสัยจะไม่กล้าเดิน <laughs> เดินแถวนานานะครับเพราะว่ามันดึกเกินไปเนาะ โอเคดังนั้นคลิปนี้หมดนะจะไม่ขอเดินเด้อจากนานาไปอโศกเพราะว่า ตอนนี้ก็จะสี่ทุ่มเนาะเอาไว้คลิปหน้าจะพาเดินช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ เดินเบื้องบรรยากาศจาก นานาไป อโศกพร้อมพงษ์นะครับเดินแบบเรียวๆยาวๆไปเลยแต่คลิปนี้บ่ไหวเพราะว่ามันดึกแล้ว <laughs> มันดึกแล้ว ตรงหน้าก็จะเป็น บี ที เอส ชิดลมนะครับถ้าใครจะมาก็ขอให้มาที่ บี ที เอส ชิดลมแล้วก็เดินตามสกายวอล์กไปที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะครับ การไปกันมาง่ายครับนี่ครับชิดลมครับ หวังว่า เอฟ ซี คงมาถูกเนาะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบายขอตัวซื้อตั๋วก่อนนะครับ ห้ามเบื่อกันเด้อห้ามเบื่อกันเด้อ ถ่ายที่เดิมๆแต่ คนละเวลานะครับคนละวันคนละเวลา ตรงหน้าก็เป็นคนใหม่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เป็นคนใหม่นะครับ โอเคป๊าดแถวยาวจริงๆโอ้โหแถวยาวจริงๆมาซื้อบัตร บี ที เอส ครับป๊าดแถวยาวจริงๆครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับแถวยาวมากครับ โอเคเนาะ บ๊ายบายขอตัวมาต่อแถวซื้อบัตร บี ที เอส ก่อนนะครับ บ๊ายบายโอ้โหวันนี้ เยอะจริงๆครับ